ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมูลนิธิชลดากับกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะเราก็ทำงานร่วมกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะแต่วันนี้ก็เป็นการประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเพื่อให้สังคมได้รับทราบว่าเรามีปณิธานร่วมกันในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเยาวชนเพื่อเอาเขาไปวางในจุดที่ดีที่สุดในสังคม
เป็นการแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาดีจากสังคมต่อเด็กและเยาวชน จุดนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เด็กและเยาวชนสามารถที่จะทราบได้ว่าเขามีคนที่รักและห่วงใย
หลายๆกิจกรรมต่างๆที่ทางมูลนิธิชลดาได้ดำเนินการกับทางกรมพินิจโดยเฉพาะมุ่งเน้นในการพัฒนาทักษะแล้วก็ด้านกีฬาด้านกิจกรรมด้านการให้ความรู้ส่งเสริมให้เด็กนั้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นส่งผลให้เด็กนั้นสามารถเข้าสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพผมเชื่อว่าทางมูลนิธิมีความตั้งใจอย่างยิ่งมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็มีความมั่นคงมีความยั่งยืนในสิ่งเหล่านี้
เพราะเด็กยุคใหม่เนี่ยเราจะต้องเข้าใจเขาเข้าถึงเขาเพื่อเปลี่ยนแนวคิดของเขาให้ได้ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมให้ได้ค่ะ
ความจริงเนี่ยต้องขอบคุณทางมูลนิธิชลดาที่ช่วยงานกรมพินิจมาเป็นเวลากว่า สิบสาม ปี
มีความมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของมูลนิธิ
การที่จะทำให้เด็กและเยาวชนออกไปมีที่พึ่งพิงนะครับ แล้วถึงจุดหนึ่งถ้าหากว่าเขาอยากจะหาใครเป็นคู่คิดตัดสินใจ ผมคิดว่ามูลนิธิชลดาแล้วก็กรมพินิจก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นั้นครับ
เราเชื่อว่าถ้าเปลี่ยนความคิดเขาได้เราเปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้มูลนิธิมีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถรู้ได้ว่ากิจกรรมไหนเกิดประโยชน์กับเด็กอย่างแท้จริง
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะในโอกาสที่เราได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการแสดงปณิธานร่วมกันที่ชัดเจนว่าเราจะยังคงจับมือกันต่อไปเพื่อรังสรรค์สิ่งดีๆให้กับเยาวชนแล้วก็จะร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเยาวชนให้กลับสู่สังคมอย่างมีคุณค่าอย่างมีคุณภาพและไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำค่ะ